สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำสำหรับวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ โบรกเกอร์ ไอ เอฟ Market นะครับ มีบัญชี สี่ ประเภทให้เราเลือกใช้ และมีโบนัสฟรีนะครับ เพียงเปิดบัญชีและยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ ราคาทองคำนะครับ เราไปดูนะครับในกรอบเวลาใหญ่ๆนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันอังคารเราดูในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ โอ วี อย่างรวดเร็วนะครับกรอบเวลารายสัปดาห์เนี่ยนะครับ ราคายังยืนอยู่เหนือ สองหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเป็น rejection นะครับ bearish pin bar ซึ่งมีแนวโน้มว่าราคาเนี่ยจะกลับมาทดสอบนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ บี บี Middle Band นะครับ อยู่ประมาณ สองศูนย์หกห้า ซึ่งเป็นแนวต้านเดิมนะครับ ที่มีการ break out ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในกรอบเวลารายวันนะครับ เราก็ยังมีแนวรับอยู่นะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ จะมีนะครับแนวรับเป็น บี บี Middle Band นะครับ หรือว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่ประมาณ สองหนึ่งสี่หก สองหนึ่งสี่ห้า จุดนี้นะครับ ราคาเนี่ยใกล้ที่จะลงมาทดสอบแล้วนะครับ มีโอกาสลงมาทดสอบ แล้วก็มีการดีดเด้งขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ หรืออาจจะยิงขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสนะครับ ผมมองว่ามีน่าจะลงมาทดสอบ สองหนึ่งสี่หก ในเร็วๆนี้นะครับ อาจจะเป็นสัปดาห์นี้เลยนะครับปัจจุบันนี้เองนะครับ Dollar Index ก็มีการอ่อนค่าลงนะครับ หลังจากที่มีการแข็งค่าขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับ โครงสร้างราคาในกรอบเวลา สี่ เอช เนี่ยเริ่มมีการอ่อนค่าลงนะครับในระยะสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปนะครับ ทดสอบแนวต้านช่วง สองหนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็ลงมานะครับ เราไปดูกันต่อในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ หรือว่าตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ราคาเนี่ยชะลอตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ราคามีการเคลื่อนที่ลงนะครับ consolidate พักตัวแล้วก็มาเกิด compression นะครับ consolidate อยู่ตรงนี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ มันมีโอกาสเป็นได้สองอย่าง มันอยู่ในชุดของอ่ะเส้น speed line ตัวนี้นะครับ เส้นเส้นประสีแดงตัวนี้นะครับ เป็นตัว support ราคา เช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านบนก็มีแนวต้านอยู่นะครับ เริ่มสอบเข้าหากันผมมองว่าโอกาสนะครับ มันมีโอกาสที่จะลงไป สองหนึ่งสี่หก นะครับ เมื่อวานนี้ให้แนวต้านไว้นะครับ ประมาณ สองหนึ่งเจ็ดสี่ ก็ยังไม่สามารถ break out ขึ้นไปได้นะครับ ยังชะลอตัวอยู่แถวนั้นอยู่นะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงเนี่ย upper band นะครับ หรือว่าแนวต้านหลักๆเลยนะครับ อยู่ประมาณ สองสองหนึ่งศูนย์ โดยประมาณนะครับ ช่วงบริเวณนี้นะครับ ส่วนแนวรับนะครับ ก็จะเป็น สองหนึ่งสี่หก นะครับ ของกรอบเวลา สี่ เอช ซึ่งมันจะสอดคล้องตรงกันกับตัว middle band นะครับ ของกรอบเวลารายวันนะครับ เพราะฉะนั้น สองหนึ่งสี่หก เนี่ยมีแนวโน้มที่จะดันราคากลับขึ้นมาได้อีกทีนะครับ ในกรณีที่ราคานะครับมีการเคลื่อนตัวนะครับ ปัจจุบันนี้สมมุติลงเลยเนี่ยครับ สองหนึ่งสี่หก ก็จะเป็นจุดที่เราเป็นจุดสวิงนะครับสำหรับการบายกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้จะขึ้นได้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูโครงสร้างของราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูในกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีกรอบสามเหลี่ยมนะครับอยู่กรอบสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะเป็นโครงสร้างตัวนี้นะครับ swing high ของวันศุกร์นะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ แล้วก็ swing low จุดนี้นะครับเป็นกรอบสามเหลี่ยม ซึ่งราคา บีบอัดอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ แล้วก็วันนี้มีโอกาสที่จะหลุดกรอบตัวนี้ออกมานะครับ แต่ว่าหลุดทางด้านไหนนะครับ ถ้าดูโครงสร้างนะครับ ก็มันยังอยู่ในเทรนหรือว่าตัว Channel สีฟ้าตัวนี้นะครับ โครงสร้างนี้ยังรับราคาอยู่นะครับ ชนแนวต้านย่อลงมาชนแนวรับ แล้วก็พยายามนะครับกรอบ หนึ่ง เอช เนี่ยมันยก low สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ในระยะสั้นนะครับกรอบเวลา หนึ่ง เอช เนี่ยน่าจะเกิดการ breakout ขึ้นทางด้านบนนะครับ ตอนนี้มันก็ retracement กลับมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันติดอยู่ Fibo สามสิบแปด นะครับ มีโอกาสขึ้นไปในโซน ห้าสิบ หรือว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ราคาประมาณ สองหนึ่งเก้าศูนย์ ขึ้นไปถึง สองหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแปด นะครับ จุดที่ผมมองจุดโฟกัส short เป็นหลักนะครับ ก็ประมาณเส้น channel เดิมนะครับ ประมาณสัก สองหนึ่งเก้าหนึ่ง สองหนึ่งเก้าสอง เนี่ย มันก็จะอยู่ในโซนของ Fibo ห้าสิบ นะครับ จุดนี้ผมก็จะโฟกัสที่จะ short ลงมานะครับ แล้วก็มอง target ลงมา สองหนึ่งสี่หก นะครับ หรือไม่อย่างนั้นนะครับ ในกรณีที่มันเกิดการ breakout ลงทางด้านล่างนะครับ ผมก็มองว่าราคาก็จะไหลลงนะครับ มา สองหนึ่งสี่หก เลยนะครับ มันก็จะได้โครงสร้างการเคลื่อนที่แบบ drop นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น trend connector นะครับ แล้วก็การ drop ลงต่อนะครับ ในโครงสร้างของกรอบเวลา หนึ่ง เอช นะครับ ก็วันนี้นะครับจะโฟกัส short นะครับ จะไม่โฟกัส buy นะครับถ้าท่านไหนสนใจ buy นะครับ ยังไงก็ลองดูบริเวณแนวรับของกรอบสามเหลี่ยมนะครับ หรือว่าแนวรับของ Channel แล้วกันนะครับ เพราะว่ามุมมองการเทรดนะครับสำคัญเนี่ยไม่ใช่จุดเข้านะครับ มันอยู่ที่จุดออก ถ้าเราเข้าถูกจังหวะนะครับ แล้วออกถูกจังหวะ เราก็สามารถสร้างกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับในกรอบเวลา หนึ่ง เอช เนี่ยมันเกิด price curve แล้วนะครับ ก็คือราคาลงมานะครับ ไม่สามารถสร้าง low ใหม่นะครับ low เนี่ยมีการยกสูงขึ้นแบบนี้ก็จะน่าจะเป็นการ retracement กลับขึ้นไปด้านบนนะครับในระยะสั้นอย่างที่อธิบายไปนะครับ เราไปดูใน MetaTrader ไฟว์ นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการเทรด execution นะครับของ ไอ เอฟ Market นะครับ ไอ เอฟ Market นะครับจะเป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับการยอมรับนะครับ แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของ สอง หน่วยงาน MISA แล้วก็ เอฟ เอส ซี เอ นะครับ ฝากถอนรวดเร็วนะครับ ฟรี swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่น แล้วก็ fast execution ด้วยนะครับ spread ทองคำนะครับของ ไอ เอฟ Market ในบัญชีประเภท long นะครับจะอยู่ที่ ห้า หรือ หก เพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเทรดค่าเงินนะครับ คู่เงินหลักนะครับ เราก็ได้ spread ศูนย์จุดศูนย์ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี ยู จี ยู พวกนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะใช้การวาง pending order นะครับในระดับราคาประมาณสัก สองหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ก็จะใช้นะครับการ pending sell limit เช่นเดิมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตนะครับ sell limit นะครับ price สองหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ อันนี้คือในกรณีของที่ราคาเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับ ผมใช้ stop loss ห้าเหรียญนะ สองหนึ่งเก้าหก นะครับ แล้วก็ take profit สองหนึ่งสี่หก นะครับ ตามแผนการเทรดเลยนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปก็จะเกี่ยว pending order ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะกลับตัวนะครับ มีแนวโน้มที่จะกลับตัวลงมานะครับ ผมมองไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าราคาไม่ได้ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเทรดหน้าไหนดีนะครับ จะเทรดหน้า short นะครับ หรือว่าจะเทรดหน้า long ดีนะครับ ในกรณีที่ราคามันลงไป สองหนึ่งสี่หก เนี่ย อาจจะเป็นพิจารณาการใช้การ buy นะครับ เป็น market price ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูโครงสร้างแนวต้านอะไรแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เทรดด้วยความไม่ประมาท แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย Broker ไอ เอฟ Market โบรกเกอร์มาตรฐานสากลได้รับการยอมรับจากเทรดเดอร์ชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลก สวัสดีครับ